สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เจ๊แทนเพื่อนผีวีสอง
เจ๊แทนเพื่อนผีวีสองแล้วครับนะเข้ามาแล้วนะกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยกัน แล้วนะอาจจะหลงลืมกันไปบ้างนะฮะกราบประทานอภัย
ลืมจริงทั้งหมดเลยลืมจริงจะไปครอบก็ไม่กล้าพูดเนี่ย
ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะฮะให้ด้วยแล้วกันนะฮะกดไลค์กันไปก่อนเลยตอนนี้นะทุกท่านนะกดไลค์ก่อนคนละหนึ่งทีนะฮะก่อนที่เข้ารับชมนะฮะอ่ะนะครับที่นี่นะครับก็มึงจะเล่นอะไรเนี่ยกูเล่าหวัดอยู่
เหี้ยตกใจ
นะฮะก็ที่นี่นะครับต้องบอกเลยนะครับเป็นสุสานนะครับที่เราเคยมากันนะที่เรียกกันว่าพี่สาวไอ้ นะฮะที่เราเรียกกันว่าพี่สาวนะทุกท่านนะนะครับแล้วก็สุสานแห่งนี้นะครับอยู่บริเวณตีนเขาด้วยนะฮะก็วันนี้จะพบเห็นพบเจออะไรนะฮะฝากทุกท่านกดแชร์ให้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องทั้งสองคนนะฮะน้องแบงค์กับน้องไอซ์นะฮะเดินคู่กันก่อนนะฮะลองเข้าไปดูด้วยกันนะฮะอ่ะพร้อมแล้วไป
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ทีมงานจำชื่อรายการไม่ได้ครั้งแรก
กูกูหาตัวช่วย
หลายปี
หาตัวช่วยมองกันได้ป่ะ
อ่ะกูนึกว่ากูเดิน
ไปไหนเรา
ฮะ
ไปไหนอะ
ไป
เฮ้ยแมวแมว
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เชื่อแมวไม่เล่นไม่เล่น
นี่ไง
ไม่เล่นไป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 ไกลไปไกล
มามามาได้
ไปไกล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 
ก็ฝากแชร์กันไปนะครับวันนี้นะสามเพจจุกๆเลยนะทุกคนนะ
เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา นะ แบงค์ แบงค์ไอ้แบงค์
อะไรเราก็ปล่อยมันไปสิ
เออรู้แล้วหมายถึงว่าบอกก่อนบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนว่าลูกหลาน มาเยี่ยมมาหามาตุ้มมาโฮมเด้อ นะ
ผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับออกมาปรากฏกายหรือว่าทำอะไรก็ได้ให้พวกเราได้รับรู้วันนี้เรามากัน สามเพจเลยนะครบทีมนะครับ
เฮ้ย แบงค์แบงค์แบงค์ดีปะดีปะ
เสียงผู้หญิงไหม
ได้ยินได้ยินเสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิง
วันนี้ผมไม่ได้มาท้าทายไม่ได้มาลบหลู่พวกท่านนะครับ
แบงค์วอไป
อะไร
วอวอวอลืมเลย
test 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 ได้ยินวอไหมครับ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับพี่ได้ยิน
แบงค์ ไปโอ้ย
test test ได้ยินวอไหม
แบงค์
ได้ยินครับได้ยินได้ยินพี่ได้ยินครับ พี่ไอ้จุดแป๊บนึงนะ
อ่ะ
นะจะบอกทั้งสองคนนะที่นี่นะฮะคือสุสาน นะครับคำพูดคำจาใดนะฮะที่ลดคำหยาบได้คำหยาบคายได้นะฮะลดแล้วกันนะ
โอเคครับพี่ได้ครับได้ครับ
ฮะ
วันนี้เราเราจะไม่ป่าเถื่อนเราจะไม่หยาบคายนะไม่ใช้คำหยาบ
ไอ้แบงค์ ใจเย็น
เดี๋ยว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 
ใจเย็น ใจเย็นเสียงนี่เลยเอ้ยใครคุณคุณลุงคุณลุงคุณตาคุณป้าคุณน้าคุณอา นะ ลูกหลานลูกหลานมาตุ้มมาโฮมมาเยี่ยมมาหาเฉยนะ ไป ไอ้แบงค์
ใจโดนไหม
โดนหาเลยกูอยู่นี่
งานเข้าแล้วพี่อยู่ดีๆโกรธมีเสียงว่ะพี่มีเสียงอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องบอกหรอกว่าที่เนี่ยมันมันมันดุยังไงนะที่นี่มีอยู่แล้วนะก็ยังไงแล้วนะพูดจาดีๆแล้วกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรมีอะไรมีอะไร
ตอนเนี้ยผมได้ยินเสียงคล้ายๆแบบเหมือนผู้หญิงร้องไห้แบบโหยหวนเลยพี่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมีเสียง
ได้ยินได้ยิน
สวัสดีครับ
ในไลฟ์ในไลฟ์ได้ยินเหมือนกันในไลฟ์ได้ยินเหมือนกัน
ใช่ป่ะตอนเนี้ยเหมือนเหมือนผมได้ยินอะเหมือนผมได้ยิน
พี่แทนถ้าถ้าดูไลฟ์อยู่เปิดเปิดเนตให้หน่อยเปิดเนตให้หน่อย เปิดเนตให้หน่อยครับ
พี่แคนผม รบกวนพี่เบิกเนตรให้ผมหน่อยครับ
อ่ะนะเตรียมตัวเตรียมใจนะเบิกเนตรนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
คุณแม่จ๋า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
คุณตาคุณยายจ๋า
สัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทวิ
ลูกหลาน มาเยี่ยมมาหา
ข้าพเจ้าขอเปิดดวงตา
มาตุ้มมาโฮม
ทั้งห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา
นะ
ที่แห่งนี้
มาให้ได้เห็น
ให้ทีมงานข้าพเจ้าได้รับรู้ได้สัมผัสผีสัมภเวสีจงออกมาปรากฏร่างปรากฏกายให้ทีมงานข้าพเจ้าได้รับรู้ข้าพเจ้าขอเปิดด้วยคาถาเบิกเนตรสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสภายิ
นะครับ
อ่ะนะก็สองคนนะตั้งจิตตั้งใจดีๆนะ
มักใช่
เบิกเนตรไปแล้วนะฮะหวังว่าจะสัมผัสอะไรได้นะ
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเฮ้ย
เสียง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 เดินเสียงเดิน
เลยไปช้าๆไปช้าไปเข้าไป ลูกลูกหลานลูกหลานมาดีลูกหลานมาดีนะ มาเล่นมาแกล้งก็ได้มาเล่นก็แกล้งก็ได้
สวัสดีครับ
มามาหยอกกันพอนะมาหยอกกันพอไม่ต้องมาหลอกนะ สองพันหนึ่งร้อยท่านฝากด้วยยูวี
ถามได้เลยดิ
ฮะ
ถามได้เลยดิ
ว่า
แกกลัวผีป่ะ
ฮะ
แกกลัวผีป่ะ
นิดนิดนิดหน่อยหน่อย
กลัวแล้วมั้ย
อุ้ยเฮ้ย ไอ้แบงค์ ใครทำอะไรตรงนี้อ่ะมึงใจเย็นดิมึงใจเย็น
ขึ้นมา
มึงใจเย็น
ขึ้นมา
มึงใจเย็นดิ อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
เขามาแล้วป่ะพี่
อย่าเพิ่งวิ่ง
เดินรอบๆเลยตอนเนี้ยรอบๆเลยเหมือนมีใครเดินอยู่ข้างๆอ่ะ
อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
อ่ะนะแสดงว่าเขาออกมาให้มึงสัมผัสแล้วนะ ก็รบกวนแล้วกันนะคำพูดคำจา
สวัสดีครับ
อุ้ย แบงค์ คุณปู่คุณ
ผมรู้นะพวกพวกท่านอะอยากให้พวกผมเห็น
เขาอยากให้เราเห็นอยู่แล้ว แบงค์ เสียงอะไรอ่ะ
ใครเดินตลอดเวลาเลยตอนเนี้ยผมได้ยินเสียงเดินอ่ะ
โอ้ย ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับอยู่ที่นี่
เดินไปได้เดินไปได้ปะ เดินไปได้ปะ
เนี่ยมันมีเสียงผู้หญิงอ่ะ
ได้ยินได้ยิน พี่สาว เฮ้ย เดินทางไหนอะ
เฮ้ย
พี่พี่พี่ขึ้นมาเหยียบ
ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดเลย
ทางต่อต่อแล้วกดกดคอหน้าจอรัวกดคอหน้าจอเลย
มีอะไรกันมีอะไรกัน
พี่ไอเหยียบไอ้นี่แล้วมันดังปึ้งอะเมื่อกี้ผมตกใจหมดเลย
โอ้ย
อันนี้พี่เหยียบใช่ไหม
เหยียบอะไรไม้ร่วงลงมา
ไม่ได้เหยียบแน่นะ
ไม่ได้เหยียบพี่อยู่เฉย กูไม่ได้เหยียบไม้ร่วงลงมา เอามาทำมาท่านแชร์ไป นะจ๊ะ
ไม่เอานะ
ชอบตัวใสนี้
เดี๋ยว
ต้องมีอะไรแน่นอน
เดี๋ยว
เออ
ใครอยู่ข้างโกรธวะเนี่ย ใครข้างโกรธวะ
แบงค์ส่งไฟดิส่งไฟไปส่งไฟไป
เมื่อกี้เห็นเหมือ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 นใครไม่รู้ว่าแอบมองอยู่อะ
นู่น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 
ใครคะเออ
อุ้ย แบงค์ ไอ้แบงค์
เดี๋ยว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 มันเห็นตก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 
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น นู่น ใคร ใคร
อะไร อะไรพี่ไออะไร
ใคร นู่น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 
ใคร อะไร
เมื่อกี้ใครโผล่หน้าโกดใครโผล่ข้างโกดเป็นหน้าเลยเป็นหน้าเลย
โกดไหน
นี่
โกดซ้ายหรือโกดขวา
เดี๋ยวพี่ส่งไปเดี๋ยวพี่ส่งไปมึงอย่าสั่นดิมึงอย่าสั่น
โกดซ้ายหรือโกดขวา
ฮะ
ซ้ายใช่ไหมซ้ายหรือขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมไปเดี๋ยวซูมไป เดี๋ยวซูมไปแป๊บนึง ไปไหนแล้วอะ
พี่ไอ้
ไปไหนแล้ว
พี่ไอ้
นี่ เมื่อกี้เห็นตรงเนี้ย เดี๋ยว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 
ไม่เห็นเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เห็นเหรอ
ใจเย็นใจเย็นนี่กล้องซูมอยู่
ไม่เห็นเหรอ ฮะ
เห็นอะไร
ผมถามว่าซ้ายซ้ายหรือขวา
เจออะไรพบเห็นอะไรนะอย่าวิ่งเด็ดขาดเลยนะตรงนี้นะ
เห็นอะไร
พี่ตอบมาก่อนพี่เห็นซ้ายหรือขวามันมีสองโกด
พี่เห็นตรงกลาง พี่เห็นตรงกลางตรงนี้เลย
อันสีนี้ใช่ไหมสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่
โอเค
เห็นอะไร
ชัดเลย
เดี๋ยวเห็นอะไรเห็นอะไร
ชุดขาว ตอนนี้ผมเห็นตรงตรงกันกับพี่ไอซ์เลยมีชุดขาวพี่อยู่ตรงโกดสีน้ำเงินน่ะพี่
เดินเข้าไปดูได้ไหมเดินเข้าไปดูได้ไหม
มันเป็นแต่ป่ามันเป็นแต่เขาอะ
มันเป็นป่าพี่ เนี่ยมันข้ามไปมันเป็นป่า
เนี่ย เข้าไหนเฮ้ย แบงค์ แบงค์ เป็นเสื้อสีขาวใช่ ใจเย็นใจเย็น
ไม่กลัว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แกไม่กลัวเหรอ
ฮะ
แกไม่กลัวเหรอ
โอ้ยไม่กลัวบ้าอะไรอะ
กลัวมาไหม ฮะ กลัวแล้วแกมาไหม แกกลัวแล้วแกมาทำไม
บ้าผีเลยไปไปไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ที่มัน
ไม่ใช่
พาไป
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นมันมันก็โกรธอะ
เดินไปเดินไป
เมื่อกี้เห็นจริง
เดินไปเดินไป ไปไหนอะคุณตาคุณน้าคุณย่าคุณยาย
คุยได้ไหม คุยได้ปะ
ฝากด้วยนะยูวีแปดลิงก์ปักหมุดเลยนะ
ไหนๆก็มา ขอเห็นหน่อยนะผมขอเห็นหน่อยนะ
โอ้ย คุณยาย คุณยายครับ คุณยาย ลูกหลานลูกหลานมามาไอมามาเยี่ยมครับ มาให้เห็นให้สัมผัสด้วยนะ
พุทโธทายะพุทโธทายะพุทโธทายะ
จะแบงค์มีคาถาด้วย
เห็น รูปร่างของท่านท่านจะมาในรูปแบบใดก็ได้
สามเพจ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  แบงค์ แบงค์
ขออย่างเดียวอย่ามาแบบ
แบงค์ ใครอะ ใครอะครับ
เห็นปะ
ใครโผล่หน้ามา
โธทายะพุทโธทายะ
ใครโผล่หน้ามา ใครครับ พี่
ขอเห็น ขอ
อุ้ย
ท่านท่าน
เฮ้ยมันเงาอะไรอ่ะมันเงาอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่รู้พี่
ผมถามจริงๆพี่ไม่เห็นหรือไง
เฮ้ยได้ยินวอหรือเปล่าได้ยินวอหรือเปล่า
พี่เห็น
ได้ยิน
เมื่อกี้ เฮ้ยไปได้วะ
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่กันแค่สองคนอะมันมีใครไม่รู้อะพยายามทำให้เราเห็นอะพี่
แบงค์ ข้ามไปข้ามไป
เฮ้ยเขาบอกข้างต้นโพมีอะไรขาวๆอ่ะข้างต้นโพอ่ะ
ใช่
ตรงไหน
นี่ผมกำลังเดินไปผมกำลังเดินไป ขออนุญาตไปตรงนี้ตรงพื้นก่อน ไปก็ นี่
ข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่
ท่านท่าน
ไม่ได้มา
แชร์ไปครับ
ทำลายข้าวของ
เป็นไรเจ้าหน่อยนะมีสามเพจมีสามเพจนะ
ไม่ได้สาปแช่งข้าพเจ้าขอ รับรู้ขอเห็น ทุกท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้จะ
เฮ้ย
อะไร
ไอ้แบงค์
พื้นด้วยนะเดินระวังพื้นด้วยนะดูสัตว์มีพิษด้วยนะ
เสียงใครกระซิบอะไรอ่ะ ทำไร
ไม่รู้ ลองทุกวิธีทางอะตอนเนี้ยผมอยากอยากรู้อยากเห็นมากๆตอนเนี้ย
อ่ะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ต้องเข้าไปนะ
เข้ามาเลยเดี๋ยวบอกเดินตรงเข้ามาเลย
แกไม่กลัวเลย ยัง
ฮะ
แกไม่กลัวเหรอ
ฮะ
แกไม่กลัวใช่ไหม
อะไร มึงพูดอะไรเนี่ยมึงฟังไม่รู้เรื่อง ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์พูดอะไรฮะ
เฮียรับกูด้วย
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเลยเพื่อนข้ามข้ามโกนมาฮะ
ทางไหน
เดินข้ามโกนมาเลยเพื่อน
ข้ามโกดขึ้นไปบนนี่เหรอ
ข้างล่างดิ
ข้างล่างเหรอ
เอออยู่ไหนอะ
ว้ายไอ้เหี้ยรอกูด้วย กูไปไม่ได้ไอ้
เดินมาเดินมาเดินข้ามมาเลยเดินลัดมาเลย เฮ้ยมานั่นแหละเออทางนั้นแหละถูกแล้วถูกแล้วมา
ไหน
นี่ข้ามมาเลย
ไอ้เหี้ยให้กูมาคุกลัวชิบหายเลยเนี่ย ว้าย
เอ้ยไอ้ต้อง
ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยสัมกล้าเขาเดินเข้ามาได้ไงวะเนี่ย
กูก็ไม่กล้าหรอกใจตุ้ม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 เข้ามาเนี่ย
ไอ้แบงค์ ไอ้ เด็บตุ๊กตาน่ะ
ไม่รู้ว่าน้องใบไม้เป็นเหน็บอ่ะ
อย่าหายตัวไงแบงค์
ชื่อแม่งจะเสกเป็นต่อแล้วกูกลัวหายเลยเนี่ย
ไม่กลัวอะไร
กลัวดิ
กลัวดิ
มึงจะเอาใบไม้เหน็บหูไหมมึงจะเสกต่อให้มันแตกอะไรเนี่ย
ไอ้ต้องไอ้ต้องให้มึงไปช่วยนะไม่ให้มึงเป็นภาระ
ชอบเป็นภาระ ชอบไปวุ่นวาย
เชี่ยกูว่าตา
แบงค์มึงกระตุกอะไรของมึงเนี่ย
ตากับยายอ่ะเขามามันเล่นมาหยอกลูกหลานด้วย
ไม่รู้อะพยายามทำให้เราเห็นอะเป็นชุดขาวผมเห็นผมถามพี่ไอซ์ว่าเห็นโกดเดียวกันไหมตอนแรกผมไม่บอกว่าเห็นตรงไหน
เฮียมึงอย่าเครียดดิ
เออกูบอกให้เขามาหยอกลูกหลานกูไม่ได้ว่ามาลบหลู่นะไม่ท้าทายนะ
ไม่ไม่ไม่ลบหลู่วัน
มาเยี่ยมมามาหานะ
ผมไม่ลบหลู่พี่วันเนี้ย
โอ้ยไอ้มาเที่ยวมาเที่ยวโกรธเนี่ยนะ
มาเยี่ยมเขาไง
ญาติมึงไงอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเสกเขา ก็น่าจะ
แล้วจะเดินไปยังไงต่อ
ไปเลย
มันต้องลุยอะเพื่อน
ตรง ตรงนี้เหรอ กูช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
เที่ยงเดินไปพื้นไม่มีระวังอะไรเลยว่ะ
เฮ้ยเหี้ยเหมือน
ไอ้ต้อง
ไอ้สัตว์น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย กูไม่เคยมาตรงนี้เนี่ย
ผีนะเว้ยไม่ใช่โดเรมอนไอ้เหี้ย
ที่นั่งแล้วเนี่ย
ฮะ
ที่นั่งอะไรเนี่ย
หาลาวางศพดิ ก่อนเข้าอ่ะ
กูนั่งรอตรงนี้ได้ปะ
ฮะเอาได้ได้ได้ไม่ได้ว่านะเพื่อน
หนีที่ไม่ห้ามกูนะไอ้แบงค์มึงมองอะไร
สองพันสองร้อยท่านสองพันเจ็ดร้อยท่านนะฝากด้วยยูพีแปดที่ปังหมุดนะ
เฮ้ย
มึงเห็นใช่ไหม
เอาเยี่ยมลงอุ้ย เอ้ยเอ้ย
อุ้ย เฮ้ยมึงเชื่อกูไหมเนี่ยเอาดิ
ไฟหลุดเลย
ให้ถามไงว่ากลัวหรือเปล่า
กลัวดิ มึงคิดว่ากูมาจริงจังเหรอเนี่ยกูมาเล่นๆนะเนี่ย
เชื่อมาอะไรวะ
มันเหมือนมีใครนั่งห้อยขาด้วย
แป๊บนึงกูใส่ไฟ
ไอ้เหี้ยไอ้มาส่องกระโปรงกูทำไมล่ะไอ้เหี้ยเขาให้ดูผี
ไฟมันกลน
ฮะ เนี่ยตรงโกดเนี่ยนั่นน่ะ เหมือนมีคนนั่งเหี้ยแบงค์หัวใจเต้นแรงจัดเลย
ถามว่าใช่ใช่ไหม
ใช่ดิ
ไม่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่มันคล้ายอ่ะกูก็วิ่งก่อนแล้ว กูอยากโดนผีเข้าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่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 เอา พี่สาว
ไอ้แบงค์เรียกเป็นตู่เป็นตา
ก็ไม่รู้ไงเมื่อกี้เห็นไม่ไม่เห็นเรื่องไงอ่ะ
ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาอยากเป็นพี่สาวหมดแหละ
กูไม่รู้ว่าใครผมลองเรียกดูไง
ได้ยินปะล่ะ
ได้ยิน
ได้ยินปะล่ะ
ก็ได้ยินดิ
ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เราเดินเข้ามาแล้ว
พี่สาวคุณตาคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยาย
ผมไม่รู้
คุณลุง เรียกมาหมดอะ
เดี๋ยวนะ มันเป็นอะไรเนี่ย ยิ้มอะไรของมึงเนี่ย มึงจะจริงจังนักเลยว่ะเฮ้ย แบงค์ มันไปไหนอะ
ไม่รู้ตามไป
ไปไหน
ตามไป ไปไหนอะ
โถดูเป็นร้อยเลย เป็นร้อยเลย
ต้อง เขาอยู่เป็นนิคมเลย
อุ้ยนั่นเพิ่งเพิ่งมาเก็บไอ้
โอ
ดอกไม้ยังสดใสอยู่เลย
้ย ไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูนะเดี๋ยวเข้าไปดูนะ
ตรงบันไดอะ
โถมึงพูด
เดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ
ตรงบันได
ไม่เดี๋ยวเข้าไปดูเฉยเดี๋ยวเข้าไปดูเฉย
ตรงบันไดอะเหมือนมีใครนั่งอยู่ นั่งอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ก็เหมือนเมื่อกี้ก็ขับคายขับคาเหมือนกัน
อย่างเงี้ย
เอา
เฮ้ย
เอา เอา
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้แบงค์
ไอ้ต้อง
ของจริงที่เนี่ยของจริงบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครลุยมาใครลุยมาใครลุยมา
กูไอ้สัตว์เสื้อกูจะขาดหมดแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
ใครลุยมา
ไม่
นี่
ผม บอกเลยที่เนี่ยใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ผมบอกให้
กูยังไม่ได้ทาสักคำเลยนะ
ไม่มีใครท้าเลย
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่โกรธอันนี้ของจริงเปิดจริงโอ้ยไม่ใช่โกรธบอกพี่แทนไอ้ไอ้แบงค์บอกพี่แทนไม่ใช่โกรธ
ไม่ใช่โกรธแล้วทุกคนไปดูมันเป็นช่อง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 เลย
ช่องช่อง
ช่องอะไรอ่ะ
ช่อง ไอ้สัตว์ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณมั้งมึงเข้าไปดูสิ
โอ้ยเจ็ดเอชดีด้วย
เข้าไปดูสิ
เออ
ไปด้วยกัน
ไม่ไปไปทำเหี้ยอะไร
แกกลัว
กูดูอมรินทร์
แกกลัวใช่ไหม
กลัวที่
ไอ้ตอง ใครขอโกรธใครขอบล็อก ใครขอโกรธใครขอบล็อก อืม
ถ้าแน่จริงก็ขอให้มันดังๆหน่อยนะ
ขอดังๆกว่านี้หน่อยครับ
แค่นี้เขาไม่กลัวกันหรอก
ถ้าให้รู้ขนาดนี้แล้วผมรู้นะพวกท่านอยู่อ่ะ
ไอ้ต้อง ไอ้สัตว์ปากดีมึง
ผมไม่ได้ท้านะผมไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไรพวกท่านนะผมแค่อยากรู้ว่าถ้าพวกท่านอยู่ที่
ใครมาทำความสะอาดอะไรหรือเปล่าทำไมมีเสียงกวาดเสียงอะไรวะ
มันเสียวจังเลยว่ะ
กูก็เสียว
ที่ตรงนี้ไม่เคยเดิน ไม่เคยเดิน อะไร เดินเลย เดี๋ยวนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันถามว่านี้คืออะไรไอ้ไอ้กูจะตอบมันยังไง
ไม่กล้าพูดอ่ะไม่กล้าพูดอ่ะ
อุ้ยซองจดหมายมั้ง
ส่งจดหมายไม่น่าติดสแตมป์เลยไหมส่ง
ไอ้ต้อง ไอ้ต้อง
มึงอย่าเอากูเป็นศูนย์กลางไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูวิ่งไม่ทัน
กูดันไว้ก่อนเลย
ตอนเนี้ยในป่ามันมีเสียงเหมือนใครลุยลุยเข้ามาหาพวกผมนะตอนเนี้ยได้ยินชัดมากเลย
กูดันไว้ก่อนเลย อืม กูดันไว้ก่อนเลย มึงจะวิ่งมึงจะวิ่งดิมึงจะวิ่งดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยอย่าลุมกูสิไอ้สัตว์
มึงจะวิ่งมึงจะวิ่งกูไม่ให้วิ่ง กูไม่ให้วิ่ง
วิ่งไม่บอกกันนะ
กูไม่ให้วิ่งมันไปด้วยกัน
เสียงวีดวีดปี๊ด
มันต้องไปด้วยกัน
มันมีเสียงวีดมาอะไรก็ไม่รู้อ่ะวีดดังมาก
ไอ้ต้อง
ต้องสวยแล้ว
สามพัน
ตรงไหนวิทย์ตรงไหนวิทย์ตรงไหน
สามพัน สามพัน สามพันนะฝากด้วยยูแปดที่ลิงก์ผมหมดเลยนะ
เฮ้ย
แชร์ไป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 
ไอ้เหี้ยแบงค์เตือนจนหัวใจเต้นแรงอ่ะไอ้นายอุ้ย
มันมัน
ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ป้นวอตอะหัวใจ
มันมันหัวใจเต้นเลย
เออ
เต้นแรงแม่งเตือนเว้ย
สวัสดแอปสวัสดแอป
เออ
ไอ้ต้อง อย่าวิ่งมึงจะวิ่ง
ไอ้เอามาให้กูใส่มั้งดิ
น้องน้องมันเตือนเต้นแรงแล้ว
กูอยากฟังหัวใจกูอะ
น้องมันเตือนเต้นแล้วอย่าวิ่ง
ได้ยินเสียงชัดเข้ามาใกล้ๆแล้วตอนเนี้ยเหมือนเหมือน อะไรไม่รู้อะ
ไอ้นิก
ไอ้แบงค์เอาไอ้นี่มาใส่ดิกูจะเตือนหัวใจกู
ไอ้นิก
แกจะใส่อะไรเยอะแยะแกมีอยู่แล้ว
อันนี้มันไม่เตือนหัวใจ
โอ้ยต้องไอ้เชือกประหลอดแตกแน่มึงใส่อ่ะ
มีป่ะวะเนี่ยไอ้
ไปดูดิไปดูดิ
ถ้ามีกูวิ่งนะกูไม่เอานะ
ค่อยๆเดินได้ไหมอ่ะ แบบเดินเร็วอ่ะ ช่องที่หนึ่ง มีเพื่อน ช่องที่สอง ไม่มี
แม่งจะหอนอะไรวะแม่งโคตรเสียวเลยว่ะ
โคตรเสียวโอ้ย
เดี๋ยวไปเลย
ไอ้ต้อง
จับกันไว้
เสียงรอบๆเราเลย ช่องที่สามไม่มี ช่องที่สี่ ไม่มี เอาไอ้ไอ้เด็กขี้นี่
ที่เคยเหี้ยอะไรมันอยู่
วิ่งไม่ร้องเลย
ในป่าวะเนี่ย
ในขย่มต้นไม้อะ
กูก็ได้ยิน
ที่นี่มีลิงเหรอกูยังไม่เห็นเลย
ไม่รู้กูยังไม่เห็นลิงเลย
เสียงลิงวะพี่มันมันเหมือนกับว่ามันมันไหวแรงเลยต้นไม้มันไหวผิดปกติอะ
เลย ต้อง
เฮ้ยแต่ไม่ไม่ผมไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะแต่เหมือนมีทำอะไรตลอดเวลาปุ๊ก
ใช่
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ก็แก๊กกุ๊กกักกิ๊กก๊อกตลอดเวลา
แต่บรรยากาศมันเงียบมาก
มีดวงไฟอะไรส้มๆไม่รู้อ่ะตรงโกดอ่ะ
เอา
เห็นชัดเลยอะไรอ่ะ
โกรธไหนวะโคตรเยอะเลย
โอ้ย
ให้แกให้พี่เจิงแม่งมันนับเองเลย
โหพี่โกรธบานเลยเนี่ย
ยิ่งกว่าโกดิพี่เทิง
มันโกรธไหนอะพี่ตอนเนี้ยมันเยอะเลยอะ
ขึ้นไปยืนอย่างนี้ได้ปะ
ได้
มือขวามือขวามือแบงค์ขวามือแบงค์
ขวามือ
ขวามือแบงค์นี่เหรอ
ไหน อันนี้มีสีอยู่อันเดียว
อัน
ขวามือ
นี่หรือเปล่าไฟสะท้อนหรือเปล่า
ไหน ไฟสะท้อนเหรอ
ไม่รู้
ไม่เกี้ยงเห็นเลยไม่เห็นหรือไม่เห็นกันเหรอน่ะ
อันนี้เหรอ
สะท้อนกับอะไรมึงลองดูดินะไม่มีตอนนี้ไม่มี
มันต้องมีบ้างเลยวะ
ไม่รู้ ได้ยินไหม
อะไร
ไอ้เหี้ยหอนหอนลีเลย
กู บางทีกูกูเดินกูก็คิดนะกูอยากจะรู้มันหอนมันพูดว่าอะไรเนี่ย มันเตือนหรือว่าอย่าเข้ามาแถวนี้หรือว่าอะไรวะ
มันไม่รู้อะกูก็ไม่รู้กูไม่หมา
โอ้ยจะหออะไรขนาดนั้น
ขึ้นไปยอดนี่เลย
นะเดี๋ยวเรายังมีต่ออีกสองเพจนะทุกคนนะ
ขึ้นไปข้างบนนี้เลย
อย่าลืมนะที่ลิงก์ปักหมุด ยู
แดงกล้าขึ้นไปยืนป่ะ
แปดนะที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะ ยู วี พี แปดนะแท็บ เอ เก้า เปแท็บ เอ เก้า ห้าสิบเครื่องเลยเขาไปดูกันได้ ยู วี พี แปด A แท็บ เอ เก้า
ขึ้นไปยืนไหมแบงค์
ได้
กล้าเปล่า
ได้
กล้าเปล่า
กล้า
ไม่กูถามพวกมึงอะคนดูมึงกล้าเปล่ากูจะได้ไม่ไปไอ้เหี้ย
ไม่กูเอาเอาเอากล้องไว้นี่ให้เขาอยู่งี้เราก็ขึ้นไปกันสามคน
คนละมุมมั้ยล่ะ
อุ้ยแบงค์คิดเหี้ยอะไรอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงจับมือไปมึงจับมือไปมึงอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
มึงหันไปดูเก้าอี้ดิ มีใครนั่งเปล่า
หลังคาขยมแล้วชิบหายแล้วพี่หลังคาขยม
กล้อง
ฉันไม่กลัวแกหรอก
อะไรขยมหลังคาอะไรขยม
ไม่ไม่รู้เลย
ต้องเพื่อน
ได้ยินอ่ะ
เสียงเหมือนหลังคา
เราย่องย่องออกกันช้าๆดีกว่าปะ
เขย่าแรงมากเขย่าหรือขยมไม่รู้โคตรแรงอ่ะ
ออกกันช้าๆ
ค่อยๆได้
ได้ได้
นี่อยู่นี่เอง
ได้ได้ได้
เนี่ยไอ้ดูเลยหลังคาเนี่ยได้ ไม่มี
อืม ไม่มี
ไม่มีหลังคาวะ
ไม่มี
ไอ้ไอ้ถือกล้องทำไมหัวขาดอะไอ้
ไม่มี
พี่ไอ้
ฮะ
เป็นไรปะเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้จัดกูตามมาโชว์ความหล่อมึงตัดหัวกูเลยเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้กูจับมือมึงไงแล้วไปนี่หลุดเฟรม
ไอ้เหี้ยเล่นพิเล่นพี่เล่นกับกูอีก
กูไม่ได้ให้มึงหัวขาด
เปล่าเปล่าเปล่าเรื่องเท้าหลุด
ตกใจหมด
ต้องไป
ไปเขาย่องออกดีกว่า
ตรงนี้ไม่ใช่พี่สาวพี่สาวอยู่จุดหนึ่งแต่โคตรน่ากลัวเลย
ลิก
โชคดี
ลิก
ฮะ
ใครในกล้องอ่ะ
มึงถามกูเหรอ
เออ
เดี๋ยวกูไปถามพี่แทนก่อน
ไอ้เชี่ยรอกูได้ดิ มึงวิ่งทิ้งกูก็ต้องมาติดตรงนี้เหมือนเดิมอ่ะ
โคตรน่ากลัวเลย
อุ้ย โอ้ยขอยาวส่งไปก่อน
อุ้ย
อะไร
ดังปุกเลย
เสียงตรงนี้เลยเพื่อน
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเข้าซ้ายเลยปุก
ตรงที่มึงทักเขาอะบอกว่าหน้าเหมือนอะไรอะ นี่เลย
อะไร
ที่มึงทักเขาตรงนี้เลยต้อง ชัด
ไปโคตร
ชัดเจนเลย
เรื่องที่เลนของแกเนี่ย
เอาไอ้ต้องไอ้ไอ้ต้องเอ้ย
ไอ้บ้า
จะวิ่งอ้อมทำไม
เหี้ยไปไม่ได้
ไอ้ต้องวิ่งพาไปวิ่งไปไหนเนี่ย
ไปไม่ได้ว่ะ
เอากลับทางเดิมดิ
ไอ้นี่อะไรวะ
ไม่รู้ทุกวันมั้ง
มึงก็
กลับทางเดิมดิ
ทางไหนอะไอ้เหี้ยกูต้องไปจำไม่ได้ อุ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยผมเจออะไรไม่รู้อ่ะพี่มันเป็นเหมือน
ห่อเหมือนผ้าดิบหรือเปล่า
เหมือนห่อเหมือนผ้าอะไรสักอย่างอ่ะ
อ่ะพี่ดิ
พี่อายายายา
เออเออไม่ไม่แตะไม่ต้อง ดูเฉยดูใกล้เขาดูใกล้
อันนี้การนี้สายสิญจน์เหรอ
ให้เขาดูใกล้
เฮ้ยอย่าอย่าเอามือจับนะ
การนั้นน่ะ ผ้าสามสีอ่ะ มันคือก็
งานเข้าแล้ว
งานเข้าดีจะได้รวยๆงานเข้าเยอะๆแบงค์
พันสี่ร้อยท่านเดี๋ยวต่อที่เพจเจ๊แทนเพื่อนผีนะ
เฮ้ยยังไม่สุดเลยอันนี้แค่ออเดิร์ฟเลย
นะ เดี๋ยวต่อที่เจ๊แทนเพื่อนผีนะ
นี่แบงค์จะพากูมาอย่างนี้นะกูหูเละเทะหมดเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ตลอดทางเลยว่ะ
ไอ้ไอ้ลิกไอ้ลิกปีนขึ้นนี่ ปีนขึ้นนี่ดิ เอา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 ไอ้แบงค์
นี่แบงค์ทำ โอ้โหเหลืออยู่ไม่อยู่
มันแปลกเว้ย
อ่ะ
ไปต่อไป เจ๊แทนเพื่อนผีเหรอ
ใช่เจ๊แทนเพื่อนผี
เฮ้ยทุกท่านไปต่อเจ๊แทนเพื่อนผีน่าจะเป็นจุดที่พี่สาวให้หวยแม่น
นะ